เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมทุกคนก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ก้าครับไม่มี skin ปืนเนี่ยผมจะเก่งหรือเปล่าครับผมพี่ก้าเล่นแต่ เอ็ม หกสิบ เนี่ยคือแบบ เคยง่ายๆแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าเออแบบเรามี skin ปืนมันก็เลยโกงคนอื่นเขาพี่ก้าลองเล่นแบบไม่มี skin ปืนให้ดูหน่อยได้ไหมครับผมว่า เอ็ม หกสิบ เนี่ยมันจะตึงหรือเปล่านะผมคืออันนี้ไม่ได้ดูถูกหรือว่าอะไรนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูว่าระหว่างแบบเอ้ยตอนที่ผมเล่นแบบมี skin ปืนเนี่ยเอ้ยมันเล่นง่ายจริงไหมผมกับไม่มี skin ปืนของ เอ็ม หกสิบ เนี่ยมันจะยังโกงหรือเปล่านะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนไปดูนะครับก่อนอื่นนะผมนะพี่ก้าฝากไว้หนึ่งสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะผมนะเป็นเพจซื้อขายไอดีเกม Free Fire นะผมน้องๆลองไปดูกันได้นะผมถ้าเกิดใครสนใจเนาะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมทุกคนโอเคเราเข้ามาดูในเกมกันนะครับผมทุกคน หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้ว skin ปืนผม เอ็ม หกสิบ นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตอนนี้อันดับผมมันยิงมันอยู่เท่าไหร่นะครับคือแต้มพี่ก้ามัน bug นะผมอันดับเนี่ยมัน bug นะครับผมมันไม่ขึ้นแต้มอะไรให้ผมอีกเลยนะครับผมทุกคนจริงๆผมน่าอยู่ประมาณ top สามนะครับผม เอ็ม หกสิบ ในของกรุงเทพเนาะเพราะแต้มผมมัน สามหมื่นแปดพัน แต่แต้มมันไม่ขึ้นอันดับมันไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมก็กลายเป็นว่าแบบ no name มาเรามันเด็ก no name มาผมทุกคนเอออ่ะนี่อาวุธปืนนะครับ เอ็ม หกสิบ ที่เราใช้เป็นประจำเลยนะก็จะเป็น skin ตัวนี้นะครับผมซึ่งมันมีเข้ามานานแล้วพี่ก้าก็เป็นคนชอบสะสม skin ปืนเนาะ เอ็ม หกสิบ มีอยู่ยี่สิบเอ็ด skin อะถ้าเกิด skin นี้นะมันจะบวกลั่นสองแล้วก็เพิ่มแม่นยำนะครับผมอีก skin หนึ่งที่ผมแนะนำนะผมก็เป็นตัวนี้เหมือนกันบวกระยะแล้วก็อัตราการยิงสองนั่นเองนะครับผมทุกคนนี่เห็นไหม ส่วน skin อื่นๆบวกอะไรบ้างเนี่ยผมไล่ให้ดูนะ เอ็ม หกสิบ ตั้งแต่ที่ผมมีมานะนี่ไม่บวกไม่บวกอันนี้บวกอัตราการยิงสองอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมอัตรายิงสองนะแต่ลบ magazine อ่าอันนี้ก็ลบโอ้โหอันนี้ยิงช้าเข้าไปอีกนะครับผม อันนี้ก็ไม่ค่อย work อันนี้ก็ไม่ค่อย work อันนี้ก็ไม่ค่อย work damage สองอันนี้ก็ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work นี่นี่อันนี้นะครับผมนะก็เพิ่มอัตราการยิงสองที่เหมาะกับระยะไอ้ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับผมเป็นแค่รูปร่างมันเนาะอันนี้อัตราการยิงหนึ่งระยะสองนะครับผม อันนี้ damage หนึ่งระยะสองอันนี้เจาะเกราะสองครับผมแม่นยำนะครับ อันนี้ damage สองระยะอันนี้ระยะ ตัวนี้ damage นะผม damage สองนะผมแล้วก็เพิ่มอัตราการยิงหนึ่งนะครับผมทุกคนอันนี้คือจะอาจจะยิงรัวไม่เท่าแต่ยิงแรงขึ้นนะครับผมทุกคนอ่าเนี่ยยิงแรงขึ้นนะเป็นไงมีหรือเปล่าแล้วก็อันนี้นะผมเจาะเกราะสองนะครับผมนี่ อันนี้ damage หนึ่งครับผมระยะสองครับส่วนอันนี้คือลั่นสองนะผมแม่นยำคืออันเนี้ยอาจจะยิงแรงไม่เท่ากับตัวนี้นะแต่มันอาจจะยิงรัวกว่าซึ่งอันนี้คือผมเน้นยิงรัวเลยผมนะเพราะว่า damage นัดหนึ่งเนี่ยห้าสิบห้าเอออ่ะเดี๋ยวเรานี่เราถอดเลยเอ้ยเดี๋ยวผมลองแบบเอา skin ตัวนี้เนี่ยไปยิงให้ทุกคนดูนะโอเคเรามาดู เอ็ม หกสิบ แบบไม่มี skin ปืนกันนะผมนี่คืออัพสามเต็มระบบแล้วนะครับผมทุกคนดูการยิงเราจะย่อลงนะผมถ้าเรายืนยิงมันจะช้าอยู่แล้วเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเรานั่งยิงมันจะรัวขึ้นนะครับ เอาจริงมันก็ยังโกงนะเว้ยผมทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นให้ทุกคนดูดีกว่าว่ามันจะโกงจริงหรือเปล่านะครับผมเพื่อนอ่ะอันนี้พี่ก้าพามาให้ทุกคนดูนะผม เอ็ม หกสิบ ที่ว่าใส่ skin นะครับผมแบบไม่อัพเวลนะอันนี้คือแบบอัพเวลก่อนนะ เอาตรงนะไอ้ตัวนี้ยังไม่อัพเวลนะครับผมทุกคนมันรัวกว่า skin ปืนที่ธรรมดาแบบอัพเวลสามอีกนะดูดิ เดี๋ยวเราลองอัพเวลมันดูนะครับผม นี่เวลสามนะ แย่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อะไรจะขนาดนี้ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในเกมดูแบบไม่มี skin นะครับผมและอัพเวลสามเต็มระบบนะครับผมมันจะตึงหรือเปล่าไปดูกันครับ มาแล้วเรามาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วไอ้หนุ่มฮะเดี๋ยวพวกเองได้สัมผัสไอ้ที่ว่าพี่ต้นกล้าเขานะผมว่าเก่งเพราะมี skin ปืนฮะรอบนี้ไม่มี skin ปืนแน่น้องแต่โดนพี่แน่นอน ผมว่ามันก็ยังโกงอยู่ในความคิดผมนะแต่เอาตรงอ่ะธรรมดาอัพสามยังสู้แบบมี skin ปืนแบบไม่อัพยังไม่ได้เลยอ่ะ skin ปืนก็มีผลจริงๆนะครับผมทุกคนนะจริงแรงอ่ะคือแบบมันรัวขึ้นด้วยอ่ะสู้อย่างมีสไตล์เอามาแล้ววงฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วประเด็นเราไม่ได้เอานกมานะครับผมทุกคนนะโดดเลยครับไม่เสียเวลาครับเราหา เอ็ม หกสิบ เลยเพราะ เอ็ม หกสิบ จะมักจะมีอยู่กระบอกหนึ่งนะครับผมในวงฟ้าแต่ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่า คือผมไม่มีนกไงผมต้องหลบก่อนนะผมเพราะว่ามันมีคนถึงก่อนผมนะเห็นไหมเขาอยู่ด้านล่างแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรเรายังเกิดได้อยู่นะครับผมคงไม่ตายหรอกเออนั่นแหละซัดไปก่อนเลยลูกไม่เกี่ยวพี่ลูก นั่นแหละลูกยิงกันนะยับยิงกันนะยับ ยับยองแยงไปเลยลูกนั่นแหละลูกซัดกันเลยลูกซัดกันซัดกันเข้าไปลูกยิงกันเองเลยเออสวยหวานเจี๊ยบเห็นแล้วเสื้อแดงรอดเสื้อแดงรอดอยู่กระโดดลงมาเลยเสื้อแดงกระโดดลงมา กระโดดเลยโอ้มันยังฟาร์มบ้านอยู่ฮะรอลงมาก่อนครับอันนี้คือปืนดีสุดของเราแล้วที่มีตอนนี้นะ อ้าว เม็ดเดียว เม็ดเดียวก็ตายเลย ผมขอเช็คบ้านก่อนครับเผื่อบนบ้านมี เอ็ม หกสิบ นะครับผมเขาจะทิ้งไว้ไงเขาอาจจะไม่ได้เล่นไงพวกเนี้ย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว มาดิน้องมาดิ เอ็งมาทะลึ่งบ้องไงเอ็งมาทะลึ่งบ้องไงทะลึ่งบ้องไง ทะลึ่งบ้องไงทะลึ่งบ้องไงอยู่ดีๆไม่ชอบหาเรื่องตายกันเองนะโทษทีว่ะแล้วพี่มันตึงด้วยไง เนี่ยผมเจอแล้ว เอ็ม หกสิบ นี่ไง มับเข้าให้มับเข้าให้อัพเต็มระบบจะด้วยผมทุกคน หวานเชียบ ร้อยเก้าสิบกว่านัดกระสุนปืนน้อยนะเนี่ยจริงกระสุนปืนคนเยอะกว่านี้ฮะ เป็นปืนที่แบบใช้กระสุนเยอะมากเลยอะ นี่ no skin ปืนเลยดำปีเลย โอ้วงก็ไกลอยู่นะเนี่ยอย่าเพิ่งบีบลูกรอพ่อด้วยพ่อกำลังวิ่งอยู่ รอแป๊บหนึ่ง skin ปืนพี่ดำมาแล้วโอ้โหนี่ skin ปืน black นี่ถ้าเป็นเกม Point Blank เนี่ยผมทุกคนนะ skin ปืน black สีดำเนี่ยโคตรตึงเลยนะโคตรตึงอ่ะ คนไปไหนหมดอ่ะอยากลองยิงอ่ะน้องพี่ไม่รู้พี่ตึงหรือเปล่ายิงแล้วมันจะมั่นใจไหมเนี่ยประเด็นอ่ะอุ้ยมีคนเปิดโดนมาใส่ผมว่ะ เอาแล้ว ก็แล้วแต่นะแต่อยากเจ็บอุ้ยผมเจอแล้วฮะ อยู่ในบ้านนี่เองฮะ อุ้ยเข้าหัวนะน่าแต่ไม่แตกเสียดายโดนอยู่โดนอยู่เดี๋ยวไปดักด้านหน้าครับเพราะยังไงเขาต้องวิ่งออกครับตำแหน่งดีกว่าจุดยิงดีกว่ายังไงก็ย่อมได้เปรียบครับผมเกมยิงผมนั่งรอก่อน จะดูลาดราวจากเขาก่อนเพราะไงเขาต้องหน้าออกมาแหละ อุตส่าห์พูดไปเสียเยอะเลยคิดว่าจะออกมาไอ้สองตัวนั่น สรุปไม่ออกวงก็มาแล้วไม่อยากโดนวงฮะเข้าไปรอในวงแล้วกันเพื่อนเจอกันนะเฮ้ยไปทูลงมา
Triple kill.
อ้าว แล้วซวยลงมาจังหวะอย่างนี้พอดีแม่งอยู่ตั้งนานไม่ลงลงตอนเรามาโทษทีน้องเอ้ยพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเฮ้ยด้านหน้ามีตัวฮะ เฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะมันก็จบงานได้นะเว้ยผมทุกคนนะอันนี้คือเล่นแบบไม่มี
Quadra kill.
skin ปืนเลยนะคนดู เฮ้ยมันก็แรงก็เอาเรื่องอยู่
Dominating.
สี่นัดห้านัดก็ร่วงนะผม ไม่ได้ชาร์จน่าเกลียดนะ เอ็ม หกสิบ มี skin ปืน up สามเนี่ย แต่ต้องดูตอนเจาะไอ้ wall อีกทีนึงอ่ะผมไม่แน่ใจมันจะเจาะรัวแค่ไหนอ่ะเฮ้ยมีตัวด้านหน้าฮะ หน้าประธานอยู่ครับ รอรอเลยรอรอต้อนรับเลย welcome เลยรอ welcome เลย อืมมันทำหน้าปรึ๊บปรึ๊บ โดน เอ็ม หกสิบ มี skin ปืนยิงเขินเลยพวกเองอ่ะ เจาะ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  เจาะเอ้ย
Unstoppable.
เชี่ยเอาดิ เจาะแป๊บเดียวแตกเหมือนกัน เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเฮ้ยมี skin ปืน แต่คือถ้ามียังไงมันก็ดีกว่าครับผมทุกคน อันนี้พูดแบบไม่อวยเลยนะ บนเขามีใครอีกไหม โล่งเลย บ้านมีใครไหม เอ็มหกศูนย์เนี่ยเวลาอยู่บนบ้านจะค่อนข้างยิงยากผมเพราะว่าเราเวลาเรานั่งยิงเนี่ยมันจะกดไม่โดนนะครับผม มีรถมาฮะมีรถมาฮะ เรียบร้อยไอ้น้องมาจากนอกหมอกก็โดนพี่ซะโดนพี่ซะแต่ความรู้สึกมันอาจจะแบบถ้าเกิดใครเล่นแบบ
Rampage.
skin ลั่นสองแบบผมมาความรู้สึกมันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะเพราะมันแบบลั่นช้ากว่าปกติจริงๆแต่ damage การยิงทุกอย่างมันยังแม่นยำเหมือนเดิมครับ มันยังเอาเรื่องเหมือนเดิมอ่ะอุ้ยทำไมเหลือแค่สามคนแล้วน่ะ อย่าบอกนะอยู่นอกหมอกกันหมด โอ้ชีวิตพวกเองเนาะเข้าวงสิเพื่อนวัยรุ่นเข้าวงทีหลังอ่ะ ไปเจอละ เจาะครับเจาะครับ เจาะครับเจาะครับ เจาะครับเจาะครับผม เจาะครับ มันก็คงคิดว่าไอ้เช่นนี้แม่งขยันเจาะกูจังวะ อ้าวนี่กูยืนยิงเหรอเนี่ย มาดิมาดิ วัดกันไปวัดกันไปเลยวัดกันไปเลยไอ้น้องมาดิแค่กูเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ยเริ่มเมื่อยแล้วผมว่านะยิงเนี่ยรู้สึกก็แบบมันมันล้าๆนะเวลาเจาะไอ้วอลเนี่ยมันล้าๆนะผมจริงเนี่ยลูกซองเนี่ย อุ้ย มันใช้มุมบักอ่ะ ไอ้จริงใช้มุมบักดิถูก มันตรงตรง เนี่ยเราเล่นปืนระเบิดเดี๋ยวเราอะโอ๊ย เราเล่นปืนระเบิดอะเราอะอืมฝากไว้ก่อน เอาแชมป์มาให้ทุกคนไม่ได้นะครับผมทุกคนนะ เออเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ผมทุกคนนะ คือพี่ก้าสรุปแบบนี้เลยแบบไม่อวยไม่เอียงไหนผมแบบเป็นกลางเลยยังไงมี skin ปืนก็ดีกว่านะครับผมทุกคนแต่ถ้าถามว่าไม่มีเล่น เอ็ม หกสิบ เล่นได้ไหมก็เล่นได้ผมนะมันก็เจาะได้เหมือนกันนะครับผมแต่ความรวนมันอาจจะไม่เท่าตัว skin ลั่นสองนะครับผมบางคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่ก้าผมไม่มี skin ปืนอ่าตัว อีโวตัวนี้ที่ว่าพี่ก้าใช้งานกันอยู่นะก็อยากให้พี่ก้าลองตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับผมตัว damage สองอัตราการยิงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะแบบ up สามในโซนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างตัวนี้เนาะ ว่ามันจะรัวหรือเปล่านะครับผมมันจะตึงไหมนะครับดามง damage มัน ต้องลองครับผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเคอันนี้พี่ก้า up สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราลองยิงทุกคนดูนะ โอ้ damage มันโคตรแรงเลย ดูยิงดิ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับตัวลั่นสองดูนะโอเคนี่เป็นตัวลั่นสองนะครับผม อ่าสังเกต damage นะ damage จะต่างกันอยู่นะครับผมนะก็คือสี่สิบเจ็ดกับห้าสิบอย่างที่น้องเห็นนะสี่สิบเจ็ดกับห้าสิบนะผมแต่ความรัวเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนนะก็คือตัวนี้จะรัวกว่า ซึ่งผมแนะนำเป็น skin รัวดีกว่า skin damage ครับในความคิดผมนะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ว่าสงสัยอยู่นะผมว่า เอ็ม หกสิบ แบบเฮ้ยต้นกล้าเล่นไหวไหมนะเอ้ยผมบอกเลยว่ามันก็เล่นได้อยู่แต่มี skin ปืนยังไงก็ดีกว่าแน่นอนนะครับผมถ้าคุณไปเจอแบบโต้งๆคนมี skin ยังไม่มี skin เนี่ยคุณแพ้เขาละ คือคุณเตรียมใจแล้วคุณแพ้เขาไปแล้วแบบครึ่งนึงอ่ะง่ายๆคุณแพ้แล้วครึ่งทางอ่ะแต่ที่เหลืออยู่ที่ความคมแล้วถ้าคุณงัดหัวหรือแบบสตรง step คุณดีคุณก็มีโอกาสชนะนะผมแต่ถ้าเกิดมี skin แล้วเล่นโง่เหมือนผมบางทีอะเล่นโง่ก็ตายได้เหมือนกันครับผมทุกคนดังนั้น skin ปืนมีผลนะครับผมนะฝีมือก็มีผลเช่นกันนะครับผมทุกคนโอเควันนี้ก้าขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ